เขาบอกว่าในป่าเนี่ยมันหาของกินได้เราก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่า
ใช่
เราจะได้เมนูอะไรกินวันเนี้ย
อ่า ถามพันหม่อง
พันหมองเหรอเอ้ยพันหมองมาด้วยเหรอ
<laughs> มาดิ นี่
เดี๋ยวเราถามเขา
ยืมตัวจากอังกอร์มาเลยนะ
นี่เหรอ นี่คืออะไร
เนี่ยใบเปาะใบเปาะ
นี่คืออะไร
ใบอะไรพี่
ใบเปาะฮะ
เหมือน
ใบเปาะ
ครับ
ใบสวะเลยอ่ะ
อ่านี่นี่นี่ใบเปาะนี่นี่
คืออะไรอ่ะ
อือหืออืมอืมแปลกดีว่ะ
จริงอะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ช่วง
ช่วงอะไรอ่ะ
อยู่กลางป่าทำอะไรกินไม่รู้
<laughs> ดูสภาพดิเนี่ย มึงพากูมาที่ไหนเนี่ย เนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ออสแคมป์เรากำลังมาบุกเส้นทาง
เออ
enduro ของออสแคมป์นะคะ แล้วตอนนี้เขาบอกว่าในป่าเนี่ยมันหาของกินได้ เราก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่า
ใช่
เราจะได้เมนูอะไรกินวันเนี้ย
อ่า ถามพันหม่อง
พันหมองเหรอเอ้ยพันหมองมาด้วยเหรอ
<laughs> มาดิ นี่
เดี๋ยวเราถามเขา
ยืมตัวจากอังกอร์มาเลยนะ
โอ้โห
ตอนแรกจะไปช่วยนี่ไงเดี๋ยวจะไปย่างข้างหน้า
มีไก่ไหม เหรอ
เออ ไปดู นี่อ่า
สวัสดีค่ะ
เราจะเอาอะไรลงไปกินได้บ้างไงพี่
พี่พี่คือพานหม่องเหรอคะ
นี่คือพันหม่อง
ครับ
นี่เหรอ นี่คืออะไร
เนี่ยใบเปาะใบเปาะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ใบอะไรพี่
ใบเปาะฮะ
เหมือน
ใบเปาะ
ครับ
ใบสวะเลยอ่ะ
อ่านี่นี่นี่ใบเปาะนี่นี่นี่
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่านี่
นี่คือใบ
นี่
เหรอ
ใบเปาะสีม่วงก็มีสีเขียว
เฮ้ย
มันกินได้เหรอพี่
ก็มีใบเปาะกินได้ครับ
กินใบมันเหรอพี่
กินได้กินได้
กินสดๆเลยได้ไหม
ได้ได้
ฮะ
กินสดๆก็ได้
ขนอย่างนี้เนี่ยนะ
อ่า อ่า
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยทุกคน
ดูขนดิ
อ่า
โอ้มันไม่ได้มีขนมันเป็นฝุ่นไง
อ่าใช่ใช่
ไม่ใช่ฝุ่นขน
อ่านี่นี่
ยังไงอะ
เฮ้ย พี่ เมื่อกี้ผมชี้เมื่อกี้ผมชี้อย่างนี้ไว้นะ
ใบเปาะ
ไอ้สัส
รสชาติเป็นยังไง
ก็ปกติอ่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาไม่เป็นเบาหวาน ถ้าพี่บอกปกติ
ไม่ปกติถ้าพยายามมันหอม
เหรอ
ครับ
เหรอ
มันหอม
เขาเอาไปทำอะไรกันกินบ้าง
เอาไปยำยำหมูยำแย้
ยำ ยำหมูยำแย้
เอาไปทอดทอดกับอ่าแป้งกรอบอ่ะชุบแป้งกรอบ
ทอด เหรอ
ครับอร่อย
ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวให้พี่บอลช่วยผมเก็บเลยดีกว่า
ทำเมนูกัน
อ่าได้
อืม
ยำหมูเดี๋ยวถ้าเจอแย้พี่
มันจะทันเหรอ
<laughs>
ยำแย้น่ะ
จัดมาให้ตัวหนึ่งได้ไหม
ยำไม่ได้ด้วยติดคุกด้วย
เอาเหรอ
ไปไปโรงพักกับผมเลย
สีม่วงก็
นี่สีม่วง
เออ
มีสีเขียวก็มี
แล้วเราต้องกินใบแก่ๆหรือใบอ่อนๆยอดๆเนี่ยฮะ
อ่อนๆฮะเราสังเกตง่ายๆมันจะเป็นกลมๆนี่นี่เป็นใหญ่มาก
อ๋อตุ่มตูมตุ่มตูม้
โอ
นี่เป็นใหญ่
อัน
ว้
มาก
นั้นม่วงๆคืออะไรม่วง
าว
อ่านี่นี่ไง
ดอกมันเหรอคะ
ม่วงๆคือดอกมันเหรอ
นี่ไงอันนี้ดอกเขาครับดอกเขานี่นี่กำลังตูมนี่กินได้
อ่ะ เอาละเว้ย
อ๋อตุ่มๆแบบนี้ใช่ไหม
อ่านี่นี่ นี่ไง
อ่า
อ่านี่เยอะแยะเลย
นี่
นี่
นี่ก็มี
โอ
โอ้
นี่ไง
้ แสดงว่าตรงนี้
โห วันนี้ถูกใจโบ้แน่นอนเลย
โบโบมาเหรอคะ
โบ้มาเองเลยอย่างนี้นี่วันนี้เดี๋ยวโบ้จะพานะ โบ้จะพาเอาตัวรอดในป่า
อ่า
ร้อยแปดวิธีการเอาตัวรอด นี่คือใบอะไรนะ
ใบเปาะ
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 นี่ นี่คือใบเปาะ
มันขึ้นเฉพาะในป่าเหรอพี่
ใช่ฮะ
ต้องอยู่ในป่าถึงจะกินได้
นี่
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปทำอะไรยังไม่รู้ เดี๋ยวไปดูเนื้อข้างล่างก่อน
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะรวบรวม
หมูป่าอะไรอย่างงี้ เป็นผัดเผ็ดเหรอ หรือเป็นเขาเรียกผัดอะไรอะพี่
ยำยำ
ยำ
ยำเหมือนยำปกติมะนาวพริกอย่างเงี้ยเห
ใช่ใส่
เหรอ
รอคะ
มะนาวใส่พริก
เหรอ
เหรอ
ใส่หมู
แล้วต้องเอาไปต้มไหมพี่หรือกินสดสด
ไม่ต้องสดๆเลยฮะ
สดสดๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
แบบนี้โบต้องลองแล้วล่ะ
ใช่
นี่โบไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราเอาไปรวบรวม วันนี้เราจะหาของป่าเลยอะไรกินได้เราลงไปเลยเดี๋ยวเราไปรังสรรค์เมนูกัน
แจ๋ว ถูก
โอเคไป
ใช้ชีวิตแบบคนป่าหนึ่งวัน
โอเค
Well, howdy, y'all. Well, did you miss me? Go on and say I told you so. Yeah, now I know the straight life is a no-go. Yeah, I was wrong.
อ่าโอ้โหคุณคือผู้พิชิตคุณคือคนไทยคนแรกที่ได้พิชิตเขาปลาเปียบ อันนี้เราจะมาติดธงข้างบนด้วย
เหมือนนักแข่งเลย
เหมือนนักแข่งไงก็ไม่รู้เดี๋ยวจะตั้งขึ้นไปแล้วเวลามองข้างล่างมันจะเห็นจุดไงว่า
ใช่ นู่นไง
เออนู่น
นู่นนะคะอาจากออสแคมป์เรา
นู่นครับอาณาจักรนู่นนู่น
ใช่แล้วเห็นค่ะ
ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
หนึ่งร้อยยี่สิบเหรอ
อือฮึ นี่ครับเทคนิคง่ายๆเราจะไม่ทำลายธรรมชาติเราจะเหลาแล้วเราจะปล่อยมันดีดกลับขึ้นไปให้เป็นธงอยู่บนยอด
แล้วตรงมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อย
ธงมันก็สูงปึ้งขึ้นไปเลยแล้วธงพอไผ่โตมันก็เอาธงกูขึ้นไปด้วยเออ
เราติดธงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะข้างล่าง
เย้ ยิงเป๊ะ
ไป
ไป เงี้ยวโอ้โห
โอ้โห
อย่างเท
โอ้โห
่
โคตรสวยเลยอะ
อย่างก็เขตแดน ณตอนนี้เราก็ยังใช้ชีวิตกันอยู่ในป่าอยู่เลยแต่ว่าพี่เขาก็เกิดอุบัติเหตุมาดูกัน นี่ แต่ว่าพี่เขามีวิธีปฐมพยาบาลผ่านหม่องสักอย่างมันคืออะไรพี่อันนี้ตอนแรกเราโดนอะไรนะโดน
ต่อฮะ
ต่อตำรองเท้าทะลุขึ้นมา
ตามรองเท้าทะลุ
เสร็จปุ๊บมันก็เข้าขา
อืมใช่
แล้วเราใช้อะไรอ่ะพี่วิธีเอาตัวรอดของเรา
ใบสมอกครับ
ใบเสือหมอบแล้วเราจะดูยังไงอ่ะพี่มันก็เขียวเหมือนกันหมดใช่ไหมเนี่ย หน้าตา
นี่ไงนี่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 
อันนี้
อ่าใช่
นี่คือใบเสือหมอบนี่
นั่นนั่นนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วมันสรรพคุณ
ช่วยห้ามเลือดครับ
สรรพคุณห้ามเลือด
อ่าช่วยห้ามเลือดใช่
ยี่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 
ใช่ผสมน้ำแล้วก็โปะช่วยห้ามเลือด
เออเชี่ยกูไปอยู่ในป่ากูจะรู้ไหมเนี่ย
กันยุงได้ด้วย
กันยุงได้ด้วยเฮ้ยเจรู้ว่ะเฮ้ยต้นมันจะเป็นต้นประมาณนี้
ใช่
มันจะมีทั่วป่าเลยเหรอพี่
มีทั่วป่าถ้าอยู่ในป่ามีหมดฮะ
อ๋อเรียกว่าเหมือนร้านฟาร์มาซีเลยนะเนี่ยตัวเนี่ยเดินไปเหมือนเป็นร้านยาเลยเนี่ยเราโดนอะไรที่อะไรตามเราเจอฟาร์มาซีนี่เสือหมอบแล้วก็เด็ดมาเคี้ยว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 โปะทีนี้ติดเชื้อจากตรงเคี้ยวนี่แหละ บี้เอา
บีก็ได้เอาน้ำเอาน้ำผสมฮะ
เนี่ยนะดูพี่อ่ะ นี่ดูพี่อ่ะ
อ่าบีก็ได้เอาน้ำผสม
นี่ นี่เห็นไหมก็เฮ้ยเลือดหยุดเลยอ่ะ
อ่าหยุด
เฮ้ย
อ่า
โหการใช้ชีวิตในป่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทุกคนโบบอกไว้ก่อนเลยไป ใกล้ที่เราจะออกจากป่ากันเต็มทีแล้วโอ้โหนานนมเหลือเกินไกลโพ้นเหลือเกินแต่นี่เป็นวิธีการเอาตัวรอดวิธีที่เก้าสิบเก้า ไป
Meanwhile, in our universe.
เอาละครับเราก็ลงจาก
ตอนนี้ ป่าได้แล้ว
ไป ผจญภัยชีวิตอยู่บนป่าตอนต้นคลิปหาผักนี้มา
นี่ ผักเปาะได้แล้วนี่เราได้มาประมาณเท่านี้เลย
ผักเปาะเสร็จปุ๊บ ไม้ตำทีนลูกพี่ไม้ตำตีนพันหม่องก็ให้ก็เลยต้องกลับบ้าน
ก็เลย กลับก่อนนี่นะคะใครไม่เคยเห็นผักเปาะนี่ชัดๆเลยนะคะ
นี่ นี่อ่าเห็นยังเห็นยัง
นี
อื่ มเดี๋ยววันนี้จะมาทำอะไรนะ
อ่า ยำผักเปาะ
ลองดูที่ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
เราจะซอยแบบกินสดๆเลย
ต้องซอยด้วยเหรอ
ใช่
เหรออ๋อไม่ได้กินทั้งใบ
ใช่ไหมพี่บอลเราซอยแบบ
ต้องซอย
ซอยๆอ่ามาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยตอนนี้พี่โบเตรียมอุปกรณ์ยำก็คือแบบยำแบบบ้านๆเลยนะยำแบบ
อืม ลองดูกัน นี่ ยำบ้านๆเลย
มะนาวพริกอะไรอย่างนี้เลย
นี่แล้วดูนี่โอ้โหเอาดอด้วยไง
ดูอุปกรณ์ทั้งหมดมาอินเสิร์ตก่อน
อืมนี่ไง
วันนี้เราจะใส่เป็นหมูสับด้วยนะคะ นี่มะนาวพริก
เปรี้ยวไหม
มะเขือเทศ
นี่ไง
ผักเปาะแล้วก็หมูสับ
นี่ไง นี่ไง
โอเคมา
<laughs>
ลุยเลย พร้อมแล้วทุกคนเรามาทำยำผักเปาะกันมาเลยพริกใส่ลงไป
อืม
พริกนะคะ
โอ้ก็ทำเหมือนยำทั่วไปเลยนะ
ปึ๊บ ยำทั่วไปเลยใส่น้ำปลา
อืมบ้านๆเลยครับวันนี้บ้านๆเลย
น้ำปลานี่ต้องเป็นตาหน่อไม้นะ
โอ้โหเฮ้ยแหกโค้งสิ
น้ำปลาไม่เค็ม
อ๋อรุ่นนี้ไม่เค็มนี่ก็ซดซดเปล่าๆได้สิ
ใช่ ถ้าเป็นทิพรสนี่
โอ้โหใส่ขนาดนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลย อ่ะผงนัวค่ะ
ผงนัว
ใส่หลาย
แซ่บหลาย
น้ำตาลค่ะใส่ลงไป
อืม
เพื่อความกลมกล่อมยำมันต้องแบบเปรี้ยวหวานหน่อย
อืม ไม่แหกโค้งใช่ไหม
ไม่แหกแล้วก็มะนาวนี่น้ำโคตรดีเลย
มันเหมือนเมลอนมากกว่าอันเนี้ย
บีบลงไปเลย เยอะๆชอบเปรี้ยวๆอื้อหือกลิ่นมะนาวมาเป็นลายสอปั๊บเลยว่ะ
หืม ว้า
จากนั้นเราก็คนค่ะคน
ปั๊บ
ชิมเบิงชิมเบิง
ซิมเบิงซิมเบิง
แซ่บบอ
ถ้าแบบอันนี้คือมั่วเลยนะ
มั่วเลย อืม
รสชาติมั่วจริงๆรสชาติมั่วจริงๆ ทีนี้ก็น้ำปลา เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็เครื่องยำไง
เครื่องยำ
ก็จะมีมะเขือเทศกับ หอมขั้นต่อไปเราจะใส่
เผ็ดแน่นอน
หมูสับลงไปนะคะ
เหรอใส่หมูสับเดี๋ยวนะ นี่หมูสับ ใส่ลงไป แสงกำลังสวยนะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศแบบมาครุมากๆนี่ก็คือผักอะไรนะ
แล้ว พระเอกนางเอกของเรานั่นก็คือ ผักเปาะ
ผักอะไรนะ
ผักเปาะค่ะ
ผักเปาะ
ที่เราซอยแล้วใส่ลงไปเลย นี่
อยากรู้จริงๆว่ารสชาติจะเหมือนอะไรหน้าตาบอซอยแล้วมันก็เหมือนถั่วพู
เออเหมือน
เนี่ยเหมือนยำถั่วพูเลยตอนเนี้ย
เหมือนยำถั่วพูเลยว่ะ
นี่ถ้าใส่ไข่ไข่ต้มหน่อยใช่เหรอ
โอเคพร้อมหรือยังคะทุกคน
พร้อม
พร้อมจะชิมหรือยัง
ขอชิมหน่อยไม่ไหวแล้ว
มา
กูจะแดกแล้วนะ ผักเปาะครั้งแรกในชีวิตจะรอดไหม แต่ถ้าไม่ใช่คนป่าจริงเขาก็ไม่รู้นะว่ามันคือกินได้กินไม่ได้อะไรนะมันต้องเป็นคนที่เคยกินเป็นคนที่อยู่เออในป่าในดงจริงนะผักปอครับ
คนโบราณคนอะไรเงี้ยเขาก็กินกัน
อือหืออืม อืมแปลกดีว่ะ
จริงอ่ะ
อืม มันจะมีกลิ่นฉุนของใบของมันอ่ะ
หรอ
อืม
แล้วอร่อยไหมโดยรวม
อืมบอกไม่ถูกนะแปลกๆดี
จริงอ่ะเอามาให้เขาชิมหน่อยพี่โบขอชิมนะคะว่ามันเป็นยังไง
อืมให้ชิม หน้านี่ดังไง
นี่ค่ะ
เป็นไง รสชาติแซ่บได้ใจ
ยำแซ่บ
อืม
แต่กลิ่นผักเปราะมันจะมีกลิ่นหน่อย
มี เหม็นเขียว
อืมมันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเฉพาะตัว
เขาเรียกกลิ่นอะไรอ่ะ เออ
ก็อร่อยดีนะ
แปลกดี
แปลกดี
อืม
อืมเอาไปให้คนอื่นลองชิมดู
อ่า เราต้องให้ต้นฉบับเขาดูใช่ไหม
อ่าว่าเหมือนที่ใช่ไหม
พี่บอล ดูหน่อยครับ
มันใช่แบบนี้ป่ะพี่หรือว่ามันแก่เกินไป
อืม
นี่ไง
อ่า อย่างนี้ป่ะปกติ
ใช่ไหม
อย่างนี้
ปกติใช่ไหมคะ
แซ่บ
ใช่
รสชาติดี
อร่อย
อืม
อ่ะขูลอง
มันจะมีรสแบบพิเศษของมัน
เก่ง
อืม
ใช่มีกลิ่นหน่อย
เป็นกลิ่นที่แบบกลิ่นป่า
กลิ่นผักเปาะ
ๆหน่อยจริง
อืม
กลิ่นไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ
ๆอืม
กลิ่นมันเหม็นเขียวพอสมควร
ไม่ไม่ไม่ฉุนหน่อย
เหม็นเขียว ฉุนฉุนกลิ่นฉุน
เออมันจะ
ฉุนฉุน
กลิ่นฉุน
ฉุนๆแบบ
หน่อย
ใช่
ผักเปาะค่ะให้อากูลองวันนี้เราขึ้นเขาไปเอามาเลยนะ
ๆอ่าใบ
ใช่
เสียขาไปข้างนึงอ่ะ
มันกรอบๆอยู่ว่ะ
กรอบกรอบ
อืม
กรุบกรุบมีกลิ่นเฉพาะตัว
แต่ แต่เหมาะมากกับแก้ม
อืม
รสชาติดีมาก
เหมาะกับกับแกล้ม
กับแก้ม
อืม
อ่ะให้ลุงกับแม่ชิมหน่อย
ลุงครับ
ลุงเคยกินผักเปาะหรือเปล่า
ผักเปาะ
ผักเปราะไม่ยังไม่เคยเลย
อ้าวหลังบ้านลุงเต็มเลย
ต้องลองครับลุง
ใช่ใช่เห็นแล้วล่ะยังไม่มีใคร
อืม
อันนี้คือยำ
ทำให้กิน
อืม
ผักเปาะ เขาบอกว่าเขาว่าทอดกรอบนะจะอร่อยว่ะ
อืม อืม อืมอร่อยครับ
ได้ได้เลยจ้ะ
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
อืม
แปลกดีแม่แม่พลาดไม่ได้อย่างแน่นอน
ไม่เคยกินแบบนี้นะ
เหรอปกติแม่ทำยังไง
เคยจะกินแบบว่าผัดตลบตลบแบบยำแบบว่า
อ๋อปลาผัด
ไฟแดงเหรอ
เออแบบผัดใบนี้ด้วยไง
อืม
อันนี้สดๆเลย
คั่วคั่วใบนี้ลองนะ
เขาบอกเอาไปทอดก็น่าจะอร่อย
อืม
อือหือ
น้ำยำแซ่บ
แบบนี้อร่อยกว่า
แบบสดๆอร่อยกว่าเหรอแม่
อืมอืม
แบบนี้อร่อย
อืมอร่อยกว่า
แม่บอกแบบนี้อร่อยฝ่าแบบที่แม่เคยเอาไปสลดน้ำมันเอาไปทำอะไรนะ
ผัดคั่ว
คั่วอะไรเงี้ยอืมนี่ครับ
ถ้าใส่น้ำพริกเผาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่นี้อย่างที่พี่บอลบอกจริงว่าต้องซอยทีๆถ้าซอยทีๆกว่านี้น่าจะเป็นแบบอีก texture หนึ่งเลย
ใช่ อืม อืม อ่า
ก็แม่ที่แม่ทำท่าต่อยนะเมื่อกี้
ใครรู้จักบ้างครับผักชนิดนี้มันจะขึ้นอยู่ตามป่าตามเขาที่สูงที่รกที่มันไม่ใช่ที่มันจะต้องเดินเข้าไปหามันไม่ขึ้นตามตลาดนัดแน่นอนอ่ะผักชนิดเนี้ย
อืม อืม อันเนี้ยที่เราเก็บมามันเป็นแบบบานแล้ว
อือฮึ
เริ่มบานแล้ว
อือฮึ
ถ้ามันเป็นอีตุมๆนะอืมน่าจะอร่อยกว่านี้
อ่า เออ ลองดูครับนี่ครับ
ที่มันเป็นม้วนๆอยู่อ่ะมันน่าจะกรอบกว่านี้
อืม อืมไปสำหรับ อี พี นี้
ใช่
การใช้ชีวิตในป่าหนึ่งวัน
ได้ผักเปาะมากิน
ไป ไปหาของป่ามากิน
อือฮึ
ซึ่งเป็นพืชชนิดหนึ่งใครรู้จักก็คอมเมนต์หน่อย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าภาคอื่นเขาเรียกว่าชื่ออะไร
อ่า
คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ว่ามีรสชาติเป็นยังไง ใครเคยกินแล้วบ้างสำหรับคนที่ไม่เคยกินก็ไปหามากิน ดูให้ดีนะ
อืม
หน้าตามันจะคล้ายคล้ายๆกับกอสวะนะ <laughs> เจอใหม่อีกพี่หน้า
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ หรือใครอยากจะไปเที่ยวออสแคมป์นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยที่เพจ
ตอนนี้
ได้เลย
กิจกรรมเพียบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเดินเขาเดิน trail
ใช่
ขี่มอเตอร์ไซค์
ได้เลย
พวกเราจัดให้ครบ route แล้วครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ
มีทั้งง่ายยากกลาง hard มีหมด
ใช่แล้ว วันนี้ลาไปก่อนนะคะกับยำผักเปาะไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อืม
บ๊ายบาย
ง่าย